โครงการปลูกผักปลูกรักฮักแพงแบ่งปันกันเลย เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารหนึ่งก็คือลดค่าใช้จ่ายสุขภาพดี และก็พอเราทำเป็นกิจวัตรส่วนที่จะตามมาก็คือในเรื่องของการเอื้ออาทรการแบ่งปันกันมีเราก็แบ่งให้นะคะ
ตอนแรกจะต้องไปซื้อผักที่ตลาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องซื้อเพราะเงินส่วนนี้เราก็จะใช้ในการออม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ครัวเรือนนั้นมีเงินออมเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่างวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตด้านเศรษฐกิจหรือวิกฤตทางด้านพิษโควิดก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีอาหารในครัวเรือนของเราเองเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถอยู่รอดได้ในยุคปัจจุบันและอนาคต
ค่ะ